ทำไมคนในโลกใบนี้ส่วนใหญ่ถึงได้แสวงหาการยอมรับจากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโพสต์โซเชียลมีเดียแล้วแบบอยากให้คนมากดไลค์รูปของเราเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำตาม norm ของสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่แบบเพื่อนแต่งตัวแบบนี้เราต้องแต่งตาม เหตุผลที่เราแสวงหาการยอมรับจากภายนอก มันเป็นเพราะว่าเราขาดการยอมรับภายในจากตัวเราเองค่ะ ซึ่งมันมีวิธีแก้ มันสามารถที่จะพัฒนาการยอมรับภายในของเราได้ ซึ่งมันจะนำไปสู่การพัฒนา self esteem ในหลาย ๆ คลิปเคยพูดไปแล้วว่า เรื่องของ self esteem คือสิ่งที่ส่งผลต่อทุกมิติในชีวิตของมนุษย์ ตั้งแต่เรื่องของอาชีพการงานการเงินความรักความสำเร็จความสุขในชีวิต แม้กระทั่งสุขภาพกายสุขภาพจิตของเรา ส่งผลหมดเลยนะคะ มันต้องเริ่มต้นที่เรื่องของการยอมรับตัวเราเองก่อน และเมื่อเรายอมรับตัวเราเองจากภายใน เราจะค่อยๆ หยุดแสวงหาการยอมรับจากภายนอกค่ะ เวลาที่คนเราแสวงหาการยอมรับจากคนอื่นจากภายนอก มันคือการอยากได้ approval จากคนอื่น ต้นเหตุของการที่เป็นอย่างนี้คืออะไร เพราะว่าเราไม่ยอมรับตัวเราจากภายใน ลึกที่สุดในใจเรารู้ว่าเราต้องไปทำแบบเนี้ย เพราะว่าเราไม่รู้สึกว่าเราดีพอ เราต้องหยุดวงจรอันนี้ก่อน เราต้องกลับมาอยู่กับความเป็นจริงก่อน แล้วก็ต้องกลับไปทำ InnerWork อะเองคือการเผชิญหน้าความจริง ไม่ใช่ยอมรับแต่ด้านดี แต่ต้องยอมรับความผิดพลาดความล้มเหลวบทเรียนต่างๆ ที่เราไม่อยากไปรับรู้มัน มันต้อง confront หรือเผชิญหน้ากับความจริง ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ คำถามเหมือนจะสั้นแล้วก็ง่ายนะคะ แต่ว่าคำตอบก็ยาวเหมือนเดิมนะคะ การที่คนเราต้องทำยังไง เราถึงจะหยุดแสวงหาการยอมรับจากภายนอก แล้วกลับมามีการยอมรับจากภายในต้องสร้างขึ้นมาอย่างไงนะคำถามนี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของ self esteem นะคะซึ่งภาษาไทยเวลาเราแปลคำว่า self esteem คือความนับถือในตัวเอง แต่จริงๆคำแปลไทยมันก็ไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่นะเหมือนที่เคยพูดไปในหลาย ๆ คลิปแล้วว่า self esteem เนี่ยมันประกอบมาจาก 2 อย่าง คือ self worth กับ self efficacy นะคะ self worth คือการที่เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่า เรามีคุณค่า พอเราคนเรารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าแปลว่าอะไร แปลว่าเรามีคุณค่าคู่ควรกับความสุขความสำเร็จในชีวิต ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่า แปลว่าอะไร แปลว่าเรารู้สึกในระดับลึกว่าเราไม่คู่ควรกับความสุขความสำเร็จในชีวิต ไม่คู่ควรกับการมีคนรักที่ดี ไม่คู่ควรกับงานที่ดี ไม่คู่ควรกับเงินเยอะๆ ถูกปะเพราะฉะนั้นนั่นคือองค์ประกอบที่ 1 องค์ประกอบที่ 2 คือ self efficacy คือการที่เรารู้สึกว่าเราควบคุมผลลัพธ์ในชีวิตเราได้ มีอุปสรรคอะไรเข้ามาเราจะก้าวข้ามผ่านไปได้ แล้วจะบรรลุผลลัพธ์ที่เราต้องการได้ เห็นไหมคะว่าถ้ามันประกอบด้วย 2 อย่างเนี้ย มันก็ไม่แปลกที่ว่าถ้า self esteem เราดี มันก็ส่งผลต่อทุกมิติในชีวิตของเรา ถูกไหมทีเนี้ย เวลาที่คนเราแสวงหาการยอมรับจากคนอื่นจากภายนอก ไม่ว่าจะแบบเฮ้ยทำไงให้เรามีเปลือกนอกที่สวยงามทำไงให้เราแบบโพสต์ลงโซเชียลมีเดียแล้วมีคนมากดไลค์มีคนมาสนใจเราทำไงให้คนรอบตัวชื่นชมเรายอมรับเราว่าเราดีเราอย่างเราสำเร็จเราอะไรก็แล้วแต่ มันคือการอยากได้ approval จากคนอื่น ต้นเหตุของการที่เป็นอย่างนี้คืออะไร เพราะว่าเราไม่ยอมรับตัวเราจากภายใน เราเลยพยายามไปแสวงหาจากภายนอก แต่มันไม่ได้ผลอะไรเลย แล้วการที่เราไปแสวงหาการยอมรับภายนอกอะยิ่งทำให้ SelfEsteem เราลดลงด้วยซ้ำเพราะว่าลึกๆในใจของเราเรารู้ตัวว่า เวลาที่เราพยายามไปยกตัวอย่างที่ง่ายสุดก็โพสโซเชียลมีเดียบอกเล่าถึงความสำเร็จของฉัน เพื่อให้คนมาคอมเมนต์ชื่นชมฉันกดไลค์ฉัน ลึกที่สุดในใจเรารู้ว่าเราต้องไปทำแบบเนี้ยเพราะว่าเราไม่รู้สึกว่าเราดีพอ เรารู้ลึกที่สุด ไม่ว่าเราจะรู้ด้วยจิตสำนึกหรือเปล่านะ แต่ลึกที่สุดใน subconscious เรารู้ตัวว่า เรารู้สึกว่าเราดีไม่พอ เราถึงโหยหา แล้วเราถึงไปทำสิ่งเหล่านี้ แล้วในใจมันก็จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่ว่าเราเป็นยังไงอะเราขาดความมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ เราถึงจะต้องไปแบบทำแบบนี้เราถึงจะต้องไปเรียกร้องความสนใจจากคนอื่นแบบนี้เราถึงไปทำพฤติกรรมเหล่านี้แล้วสุดท้ายอะเราก็จะไม่ได้รู้สึกดีกับสิ่งที่เราทำไป นึกตัวอย่างง่ายๆ สมมติว่าเรารู้สึกขาดความมั่นใจแล้วก็เลยไปพูดอวดอะไรบางอย่าง สุดท้ายพอพูดจบอะเราไม่ได้รู้สึกดีกับตัวเองนะ อาจจะมีคนมาชื่นชมนู่นนี่นั่นเราอาจจะหลอกตัวเองได้ว่ารู้สึกดีจังเลยมีคนมายอมรับมาชื่นชมเราให้ความสนใจเรา แต่สุดท้ายแล้วมันเหมือนการกินยาขมอะค่ะ มันจะมี after taste บางอย่างที่กินยาขมไปแล้วมันยังขมต่อไปอีกพักหนึ่งเลย เรายังจำกลิ่นรสชาติความขมนั้นได้อยู่ มันไม่ได้รู้สึกดีจริง ๆ มันไม่ได้รู้สึกดีจริงๆ มันเหมือนอาจหลอกตัวเองในโมเมนต์ได้ว่ารู้สึกดี แต่สุดท้ายมันไม่ได้รู้สึกดีจริง แล้วกลายเป็นว่า self esteem จะยิ่งลดลง เพราะฉะนั้นคนในโลกใบนี้เรากำลังทำพฤติกรรมแบบนี้อยู่เยอะมาก มันจึงไม่แปลกว่าเราอยู่ในโลกที่คนมีปัญหาเรื่อง self esteem เยอะมากๆ การที่ทุกวันนี้เรามีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนู่นนี่นั่นไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยในเรื่องนี้เลย สมัยก่อนอะถ้าเรามองย้อนกลับไปสมัยที่เรายังไม่มีโซเชียลมีเดียเราเห็นต้นแบบจากใครบ้าง สมมติเรามีเพื่อนในกลุ่ม5คน เพื่อนประสบความสำเร็จ เพื่อนมีนั่นมีนี่หรืออะไรเราก็รู้กันแค่นี้ถูกปะหรือถ้าตัวเรารู้สึกว่าเราล้มเหลว ก็รู้กันแค่นี้ถูกปะหรือเราคือต้นแบบที่เราเห็นมันไม่ใช่เหมือนทุกวันนี้ที่เราเข้าโซเชียลมีเดียไป follow คนนั้นคนนี้ เรากลายเป็นรู้สึกว่าคนพวกนี้คือเพื่อนเราอะถูกปะแล้วเราก็ไม่ได้ ตระหนักรู้ว่าจริงๆ ภาพที่ทุกคนแสดงออกมาในโซเชียลมีเดีย มันคือแบบ 5% ที่ดีที่สุดในชีวิตเขาอะแต่เราไม่ได้เห็น 95% ที่เหลือนึกออกไหม เราไม่ได้เห็นเส้นทางความลำบาก 95% กว่าจะไปเจอ 5% นั้น ซึ่งทุกคนมีแบบความทุกข์ความสุขในชีวิตเขา เขาก็จะแน่นอนคนเราก็ต้องเล่าแต่ในด้านที่ดีของตัวเอง ทีเนี้ยพอเราเสพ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 ไปเนี่ยในระดับ subconscious เรากำลังเหมือนบันทึกเทปอยู่ตลอดเวลา และ message ที่ได้ความคิดความเชื่อที่เราได้จากการเสพสิ่งเหล่านี้คือ เฮ้ยทุกคนชีวิตทุกคนดีหมดเลย ทุกคนประสบความสำเร็จทุกคน perfect เส้นทางชีวิตทุกคนง่ายหมดเลย และเราล่ะ แล้วมันก็เป็นการกดดันทำให้ฉันต้องโพสต์ไอ้5%ที่ดีที่สุดของชีวิตเราด้วยเช่นกัน แต่ความจริงเรายังต้องดีลกับอะไรอีก 95%ที่เรา struggle อยู่ที่เรา suffer อยู่ แต่เฮ้ยฉันต้องไปขุดหาไอ้5%นี้มาอวดโลกอะ นึกออกไหม แล้วอวดไปแล้วก็รู้สึก fake รู้สึกว่าแบบมันไม่จริงอีก แล้วก็วิ่งอยู่กับแบบวงจร อันเนี้ย แล้วก็รู้สึกแย่ แล้วก็ต้องสร้างภาพสร้างเปลือกนอกออกไปให้โลกเห็นอีก แล้วก็ต้องดิ้นรนในชีวิตอีกนึกออกไหม คนส่วนใหญ่อยู่ในวงจรแบบนี้ มันจึงไม่แปลกที่เราไม่ได้มีความสุข เราไม่ได้มี well being ที่ดี เพราะเรากำลังสร้างเส้นทางเนี้ยที่เราคิดว่ามันคือเส้นทางที่จะทำให้เรามีความสุข แต่เราเหมือนหนูถีบจักรที่วิ่งอยู่กับวงจรที่มันไม่จริง และไม่ได้สร้างความสุขให้กับเราอย่างแท้จริง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเราจะหยุด โหยหาหรือว่าพยายามไปหาการยอมรับจากภายนอกได้ยังไงอะ เราต้องหยุดวงจรอันนี้ก่อน เราต้องกลับมาอยู่กับความเป็นจริงก่อน ว่าตอนนี้เราคือใคร เรากำลังต้องการอะไร เรารู้สึกไม่ดีพอเพราะอะไร แล้วก็ต้องกลับไป ทำ inner work อะ inner work คืองานที่ทำกับตัวเอง คือการเผชิญหน้าความจริง inner work ไม่ใช่แบบอ่านหนังสือไปเข้าสัมมนาแล้วรู้สึกดีกับตัวเองขึ้นมาแค่ 3 วัน แล้วหลังจากกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม นั่นไม่ใช่ inner work inner work อะไม่ใช่ทุกคนทำได้ เพราะว่าไม่ใช่เขาเรียกว่าทุกคนทำได้ แต่ไม่ใช่ทุกคน willing ที่จะทำเพราะมันต้องใช้ความกล้าหาญที่จะยอมรับความจริงที่ยากๆเกี่ยวกับตัวเอง ไม่ใช่ยอมรับแต่ด้านดี แต่ต้องยอมรับความผิดพลาดความล้มเหลวบทเรียนต่างๆ ที่เราไม่อยากไปรับรู้มัน มันต้อง confront หรือเผชิญหน้ากับความจริง ว่าวันนี้ เรามีบาดแผลอะไรจากอดีต เราเติบโตมาแบบไหน เราเจอประสบการณ์อะไรบางอย่างที่เราไปตีความมันผิดๆทำให้วันนี้เรารู้สึกยังไงเกี่ยวกับตัวเอง วันนี้ทำไมเราถึงรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ แล้วอย่างที่บอกคุณก็ต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญจะเป็นโค้ชจะเป็น therapist หรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อให้คุณ work กับเรื่องตรงนั้น เพื่อจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่รากของปัญหาจริง ๆ ในขณะเดียวกันตัวเองกับชีวิตและการเลือกเส้นทางการใช้ชีวิตพฤติกรรมแต่ละวันก็ต้องเปลี่ยน อย่างที่บอกที่พูดถึงโมเดลสามเหลี่ยมการเปลี่ยนแปลงหกระดับ ต้องเปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน ทั้งหมด ให้สอดคล้องกับภาพของตัวตนที่เราต้องการที่จะเป็น แล้วก็พัฒนาใน 6 แกนของ SelfEsteem ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างมีสติ การยอมรับตัวเอง การมี self assertiveness คือการแบบมีจุดยืนเป็นของตัวเอง และแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับจุดยืนเหล่านั้น การมี boundaries การ รู้ว่าคนอื่นควรจะ treat เราแบบไหน แล้วก็แสดงออกแบบนั้น ยืนยันจุดยืนเหล่านั้น การใช้ชีวิตที่มี purpose living purposefully ก็คือการใช้ชีวิตที่มีเป้าหมาย รู้ว่าทุกวันเราตื่นขึ้นมาเราทำประโยชน์อะไรกับโลกใบนี้ทำให้ชีวิตคนรอบตัวเราดีขึ้นยังไง การใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับ values ของตัวเอง เราให้คุณค่ากับค่านิยมอะไร แล้วเราใช้ชีวิตสอดคล้องกับค่านิยมเหล่านั้น แล้วก็เรื่องของ self responsibility นะคะ ก็คือการรับผิดชอบกับผลลัพธ์ในชีวิตตัวเอง แบบ 100%นั่นแปลว่าคุณควบคุมทุกอย่างในชีวิตไม่ได้หรอก แต่เมื่อเกิดสิ่งเหล่านั้น วันนี้ฝนตก คุณรับมือกับสถานการณ์ยังไง คุณ manage ตัวเองยังไง เนี่ยคือคำที่บอกว่าเรามี self responsibility ทีนี้ใน 6 แกนของ self esteem อะค่ะ ที่ได้ทำไปหลายวิดีโอมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็หนังสือเล่มแรกที่เขียนคือ Shine from Within เนี่ย ส่องแสงเจิดจรัสจากภายใน ก็เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับ self esteem โดยตรงนะ ทุกปัญหาของมนุษย์อะคือปัญหา self esteem เชื่อมโยงกันทุกเรื่องนะ เพราะฉะนั้นเราเองมีโจทย์อยู่ 2 อย่างถ้าเราอยากพัฒนาตัวเองทำยังไงให้ 6 ระดับของการเปลี่ยนแปลงที่พูดถึงโมเดลสามเหลี่ยมเนี่ยสอดคล้องกับตัวตนที่เราต้องการจะเป็น แล้วก็ work ในเรื่องของ self esteem 6 แกน สิ่งเหล่านี้ต้องทำไปตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งแน่นอน simplify พูดแล้วเหมือนง่ายอันนี้เชิงคอนเซปต์แต่เวลาจะต้องไปทำก็มีอะไรเยอะแยะที่ต้องทำนะคะมีโจทย์ที่ต้อง รู้ต้องไปแก้ไขนะซึ่งแน่นอนว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราทำเองไม่ได้ เราก็ต้องหาผู้เชี่ยวชาญ เราก็ต้องลงทุนกับตัวเอง ซึ่งการลงทุนกับตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแหละ ไม่ว่าจะมีโค้ช ไม่ว่าจะมี therapist ไม่ว่าจะแบบฟังพอดแคสต์ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ ไม่ว่าจะไปเข้าคอร์ส training workshop อะไรก็ตาม เหล่านี้ก็คือการลงทุนกับตัวเอง เพื่อจะพัฒนาตัวเองอย่างยั่งยืน แล้วมันเมื่อเราพัฒนาตัวเองแบบถูกวิธีมันจะ sustainable มันจะยั่งยืน มันจะไม่ใช่แบบ quick fix ที่ฉันไปเข้าสัมมนา 2 วันรู้สึกดีหลังนั้นกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะอันนั้นมันไม่ใช่การทำ inner work ไม่ใช่การพัฒนาตัวเองที่ยั่งยืนแล้วก็ได้ผลจริง ค่ะ